สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องมือสุภูทุกคนนะคะ หรือว่าสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะมิมีแสงทองฟินแลนด์ค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิงบรรยากาศการซ้อมนะคะ วันนี้จะออกไปซ้อมอยู่ที่วัดนะคะเพราะว่าสถานที่ก็คือจังหวัดละค่ะพี่น้องเป็นไฮหน้าบันมีอยู่ก็ลงบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เลยต้องย้ายสถานที่นะคะ แต่ ก็ โอเคแล้วทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปมื้อนี้ไปรถคู่หนึ่ง เพราะว่า <laughs> อันพอตอนเราออกไปก่อนไปตั้งเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะติดรถคู่หนึ่งไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้
เธอ ตอนเย็นโทรหานะ
นั่น
โอ้ย
มีเบอร์อยู่ในโทรหาหรอก
เนี่ยเคที่
นั่นนั่นนั่น
เนี่ย
เคมีเขิน
แย่งกันนะเนี่ยเคที่กับครูหนึ่งอ่ะ แย่งกันนะเน
บอเดี๋ยวี่เวลาไปบ้าน
ย
เออ
เวลาแบบหยุดเวลาอันนี้ หยอกเขาตอนหนาเขาอีหนึ่งหนูอยากอายเด้หนูอยากอายอยากอายหนูบอกกล้า
เออ แต่ว่าเวลาบอกโทรศัพท์ล่ะ
เวลาแบบว่าเขามงเสียเออกล้าบอกอยู่แต่เวลาแบบว่า
เหรอ
เราจะ คุยโทรศัพท์ก็กล้าคุยใช่ไหม
แมน
พอเห็นตัวจริงไม่กล้าเลย
แต่งหน้าบล็อกตามาดีกว่าดอก
โอ้
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดกันนะคะ
จ้า
เออเวทีตั้งอยู่วัดพิงช้าม้าหมุนอะไรก็ลงเรียบร้อยแล้ว
เล่นฟรีนะคะเล่นฟรีนะคะ
เล่นฟรีวันนี้นะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่า
ห้ามเข้า
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เล่นฟรีค่ะ
เอาจริงๆเหรอลูก
ใช่เล่นฟรีนะ
วันนี้ เห็นว่าวันนี้ฟรีแต่พรุ่งนี้ฟรีเฉพาะทีมงาน
จริงเหรอ
ใช่
จ้ะเห็นว่างั้นวันนี้เล่นให้ปล่อยให้เล่นได้แต่ไม่ได้ของรางวัลเล่นเฉยๆได้
เลิศ
ลัด
โอ้ย
คุณครูหนึ่งก็คุณหนึ่งจะปาลูกโป่งอย่างเดียวนะครับไม่กล้าขึ้น
น้องน้ำตาลไปไหน
ปาลูกโป่งกับยิงปืนเนาะ
แปะวิญญาฟันจ้า
รถเยอะมาก
เลิศ ทำไม
มันคืออะไรแค่ที่
อันนี้แปะวีเนียฟัน
อ๋อ
ฟันแบบขาวเวลาแต่งหน้า
เราจะถึงวัดแล้วนะครับ
วันนี้เรามารถคุณหนึ่งนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ติดรถคุณหนึ่งมา
พื้นที่น้อยต้องอาศัยรถครู
<laughs>
อาศัยติดรถครู
เราจะเข้าทางไหนละวันนี้
ต่อท้ายเลย
ก็ต่อท้ายรถน้าหนิงนี่ก็ได้ค่ะ
รอให้มอเตอร์ไซค์ออกไปก่อน
หรือจะลงไปไหม
อย่างเนี่ย
ถึงวัดแล้วนะคะ
อ๋อถุงน่อง
เดี๋ยวลงรถ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ทีมงานของเรา โอ้โห แม่คิงตามมาแล้ว มอไซค์ไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ทีมงานกำลังพากัน ซอยกันประดับบริเวณงานนะคะ แม่ยุ้ยก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะก็อันดูแลน้องๆเองเลยนะคะแม่ยุ้ย บ่คิดใส่ว่าเพิ่น แบบบ่ห่วงตัวเองเลยนะแม่ยุ้ยเฮ็ดงานนะคะบอส เดินทางมาแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ทีมงานทุกคนก็มาร่วมกันอยู่นี่นะคะ อาจารย์นักดนตรีก็มาครบหมดแล้วนะคะ เวทีของเราใหญ่มาก
เด็กพันแล้วไปนั่งของเพิ่นรู้บัวลงหัน
สวยเนาะ <laughs> พออยู่ทั้งทางมันคง
นั่งได้อยู่เด้อ บ่ได้หนักปานนั้นเด้อ ฉันจะขี่ม้าพอเออฉันจะขี่
ถึงมันจะตัวเล็กแต่มันก็ไหวนะ
กูใหญ่ก็โตมาอีก
<laughs> แบบนั้น
ใช้กูยังไปกูจะไปตบมัน
<laughs> ตอน
มันก็สิหัวก็แค่
ชิงช้าสวรรค์กำลังติดตั้งนะคะกำ
หนามาเนี่ยเบังหนามตาล
ลังติดกระเช้า
มาหน้ามันอยู่สิบังหัน หน้ามา
<laughs>
ใส่
อาจับค่ะ
บ่แม่นตอนนั้นอะต่อ สวัสดีค่ะ
หน้าบ้านเลยค่ะเอ้ยน้องแน็กนะคะคนเป่าไฟของเรานะคะคนมีไฟ ข้างหนึ่งจะเป็นปลาลูกโป่งเนาะ
อีการคือบ่ดึงนั่นน่ะน้อย
ด้านนี้เป็นอะไรสาวน้อยตกน้ำน้องแน็กจะตกน้ำไหม
บอจ้าลูกเป็นสาวลำวงเด้พี่หมี
อ๋อ ซุ้มเราวงเราอยู่ด้านหน้าเหรอ
เมียนจ้านี่ล่ะ
ปาด
ย่างหลายก็ไปห้อยเส้นน้ำหนาห่านพุ่นแม่
กำลังติดตั้งนะคะ ทีมงานของเราช่วยกันอันนี้เป็นน้องๆแดนเซอร์ที่ทำนะคะช่วยกันทำ
แม่ยุ้ย เอาเพิ่มใส่อีกที่ละแม่ เอาเพิ่มใส่อีกนี่มองนี่มันว่างอยู่
เรามากันช่วยกันทุกคน แม่คิงปีนขึ้นไปติดอันผูกเสือกอยู่เทิงนางลานคุณ ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยแม่คิงนะคะ ผูก <laughs> เสือกธง ซอยๆกันทุกคนค่ะพี่น้อง ปีนขึ้นไปเองคุณเล่น ช่วยกันหมุนคู่หนึ่งอยู่ทางคุณ ทำเองแล้วก็ ติดเองอีกนะคะอันนี้ครูเตอร์ น้องหนิงแม่แอน น้อง เอ็ม มารออยู่ที่วัดจังสันเราค่ะพี่น้องเพราะว่าทีมงานเฮาก็ซอยกันหมดทุกคนเลยนะคะส่วนนักร้องก็ทยอยมากันแล้ว <laughs> อหย่างว่าเพิ่มรอยหยักอยู่หน้าผาก <laughs> โอ้ยฮ้อนเอ้าแต่ว่ากระปิดจมูกไว้เพราะว่าเพิ่นสูบบุหรี่
ก่อนเนี่ย
เพิ่นสูบบุหรี่กันเราก็ต้อง save ตัวเอง แม่ยุ้ยเลาอั่นบ่ได้ว่าขาเจ็บเด้ไปยกเสานำเขาสิให้คนอื่นยกบ่ให้ยก คนอื่นสิยกให้บ่ให้ยกเด้เพิ่นต้องยกเอง คุมงานเอง สุดยอดอีหลีนี่ลุย คน
อย.
เสียงอย. อายุย
มาตรฐานอย.มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นมาตรฐานรับรองอ่ะอย.
<laughs>
แสงทองฟินแลนด์ตรงนี้อย.รับรอง
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังแบบ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว อุปกรณ์การเล่นเพิ่นก็ พวกเครื่องเล่นอิหยังเพิ่นก็ติด กำลังติดตั้งอยู่นะคะ ยังบ่เรียบร้อย อาจารย์นักดนตรีเฮาก็มาพร้อมเบิดแล้วนะคะรอซ้อมเพลงนะคะ ติดสายรุ้งก็ติดแล้วเบิดแล้ว <laughs> ประดับประดา คือรำวงอีหลี <laughs> แมงมี มีแบบอยู่บ่แม่นฮ้อนเด้ ไล่แมงมี บัด
น่าฤดูมัน ฤดูกาล
ชิงช้าเพิ่นติดครบแล้ว พุ่นแม่ย้อยไปลองเครื่องเล่นแล้ว
รู้สึกว่าเริ่มหิวข้าวแล้ว
ไทบ้านเพิ่นก็ออกมาสรงน้ำพระอีกเด้อพี่น้องเพิ่นสิเอาพระลงเนาะ
อู้นบาวดอนนามาล่ะบาวนอนนามาส่งน้ำพระ
แต่ละ พุ่น
บาวนอนนา
อู้ในบ้านเราถือคันไปแล้วพุ่น พุ่นแม่ยุ้ยแล้วไปนั่งชิงช้ามาหมุนร่องมึงนะ <laughs> ชิงช้าติดแล้วชิงช้า นี่ เดี๋ยวจะได้ไปลองนั่งกันป๊าดแม่นั่งชิงช้าตั้งแต่ พาน้องมิกไปนั่งบ่เหรอพี่อ้วนมันแต่น้องมิกน้อยๆ 4-5 ขวบ
มันสิ 80 ปีแล้ววะ
อยากขึ้น <laughs> นี่เด้อพี่น้อง ศิลปินก็มาเกือบครบทุกคนแล้วนะคะด้านนู้นเป็นน้องนุชวิลาวันนะคะนั่งคุยกับบอสบิ๊ก ด้านนี้ก็จะเป็นบอสแพรวแคทมีไหลไอเดนนะคะน้องแคม เชียน มาครบกันทุกคนแล้วค่ะ ด้านหลังมีน้องเตย โอเค เสร็จสรรพภารกิจเรียบร้อยค่ะ ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะก็จะมาเตรียมของไว้มีจะเตรียมชุดเตรียมอิหยังไว้อุปกรณ์ทั้งอย่างถุงน่องผ้าถุงจั่งซี้นะคะ หรือว่าเป็นกางเกงซับในนะคะ ก็ต้องเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่น มันด่วนนะบางที ไปฟ้าวๆก็จะ เดี๋ยวจะลืมนั่นลืมนี่นะคะ ต้องเช็คไว้ตั้งแต่กลางคืนนะคะ ว่าจะเอาชุดใดไปแน่ เอาอิหยังไปแน่จั่งซี้นะคะ แล้ว พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะคะที่บ่ได้ยุ่งยาก <laughs> วันนี้ก็พักผ่อนนะคะ พี่น้องคะขอให้พี่น้องหลับฝันดีนะคะสำหรับคลิปนี้มีกะบ่มีหยังหลายนะคะนำบรรยากาศบางช่วงบางตอนนี่ค่ะ ที่สามารถเอามาลงใน YouTube ได้นะคะ บางทีมันเพลงต่างๆที่เฮา เอามาลองอาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะ บางช่วงอาจจะได้ตัดเสียงไปนะคะ แล้วเฮาก็สิมาใส่เสียงทีหลังเอานะคะ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้มีลาไปแล้วนะคะ ขออนุญาตพักผ่อนนะคะ หลับฝันดีทุกท่านนะคะพ้อกัน มื้ออื่นตอนแลงนะคะพ้อกันวันที่ 17 ตอนแลงค่ะ มาม่วนมาซื่นนำกันนะคะ พี่น้องคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ